คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้ง ในคลิปรวมเลขเด็ดหวยซองชุดที่สอง เด็ดสุดก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์สรรเพชร ที่ตอนนี้มีผลงานเข้าต่อเนื่องมาถึง สิบ งวดติดแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันกับแนวทางของอาจารย์สมาน สิบหก กันยายนงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็กลับมามีผลงานแล้วค่ะ โดยจะมีเลขเด่น สาม ที่มาในหลักสิบล่าง แล้วก็มีเลขสองตัว สามเจ็ด ที่เข้าสองตัวล่างนะคะ มาลุ้นกันต่อกับแนวทางงวด หนึ่ง ตุลาคม อาจารย์สมานให้เลขเด่น มีเลขเก้า เลขเจ็ด เลขสี่ กับเลขหก เลขสองตัวจะมีเลข เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดห้า สี่ศูนย์ สี่แปด สี่ห้า หกศูนย์ หกแปด กับ หกห้า เลข สี่ศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ สี่ห้า หกห้า เจ็ดห้า สี่แปด หกแปด กับ เจ็ดแปด ก็ไปตรงกันหมดเลยกับเลขซองลาภผลพูนทวี ตรงกันทั้งเก้าตัวเลยนะคะ มาลุ้นกันว่างวดนี้ทั้งสองสำนักจะกอดคอกันเข้าวินได้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อกันกับแนวทางเลขซอง ลูกศิษย์หลวงพ่อ สถิติสี่งวด ในงวดหนึ่งสิงหาคม จับคู่ไม่เข้านะคะ แต่ว่าเลขเด่นจะมีเลขสี่มาในหลักสิบบนและล่าง สิบหก สิงหาคมจะมีเลขสองแปด เข้าสองตัวล่าง หนึ่ง กันยายนก็มีเลขหกศูนย์ เข้าสองตัวบนฟ้า และล่าสุดงวดสิบหก กันยายนที่ผ่านมา จะมีเลขหกสอง เข้าสองตัวบนตรงๆเลยค่ะ จับคู่แม่นมาสามงวดติดเลยนะคะ มาลุ้นกันต่อกับแนวทางงวดหนึ่งตุลาคม เลขซอง ลูกศิษย์หลวงพ่อ ให้เด่นแปดกับสอง เลขสองตัวเด่นแปด จะมีแปดแปด แปดเจ็ด แปดหนึ่ง กับแปดศูนย์ สองตัวเด่นสอง ก็จะมีสองแปด สองเจ็ด สองหนึ่ง กับสองศูนย์ เลขแปดเจ็ด แปดหนึ่ง สองเจ็ด กับสองหนึ่ง จะไปตรงกันเลยกับแนวทางเลขซองอาจารย์นัดค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขซองลูกศิษย์หลวงพ่อจะเข้าอีกเป็นสี่งวดติดไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขท้ายสองตัวใบสีฟ้าชุดนี้ค่ะ สถิติสี่งวดล่าสุดก็เข้าทั้งหมดสี่งวดติดเลยนะ แต่ว่าในงวดสิบหกกันยายนที่ผ่านมานี้ เลขสองตัวล่างให้หกสอง แต่ไม่ได้มาล่างนะคะ หกสองไหลขึ้นไปบนฟ้าค่ะ เอาเป็นว่าถึงจะให้เน้นล่างแต่ก็ระวังบนไว้ด้วยนะคะ มาลุ้นกันต่อกับแนวทางงวดหนึ่งตุลาคม เลขท้ายสองตัว ให้เลขเด่นหลักสิบกับหลักหน่วย จะมีเลขสี่ เลขห้า กับเลขแปด สองตัวเด่นสี่ จะมีเลข สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก กับ สี่เจ็ด สองตัวเด่นห้า ก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก กับ ห้าเจ็ด และสองตัวเด่นแปด จะมี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก กับ แปดเจ็ด อย่างที่แอดมินพูดไปถึงจะเป็นแนวทางเลขล่างก็ให้การบนไว้ด้วยนะคะ เลข ห้าหก ห้าเจ็ด แปดหก กับ แปดเจ็ด จะไปตรงกันเลยกับเลขซองลาภผลพูนทวี สำหรับเลข แปดหนึ่ง สี่เจ็ด ห้าเจ็ด กับ แปดเจ็ด จะตรงกันกับเลขซองอาจารย์นัท และเลข สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง แปดหก กับ แปดเจ็ด ก็จะตรงกันกับเลขซองทวีทรัพย์นะคะ มาลุ้นกันว่าเลขท้ายสองตัวใบสีฟ้าชุดนี้ จะเข้าอีกในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ถัดไปก็เป็นแนวทางซองเลขดังตามกระแส ตอนนี้ก็มีผลงานเข้ามาสี่งวดติดเหมือนกันนะคะ จะมีเลข สี่หก มาล่างในงวด หนึ่ง สิงหาคม เลข แปดสอง ก็มาล่างในงวด สิบหก สิงหาคม เลข เก้าสี่ ก็มาล่างอีกงวดในงวด หนึ่ง กันยายน ล่าสุดในงวด สิบหก กันยายนที่ผ่านมานี้ จะมีเลขเด่น สาม มาในหลักสิบล่าง แล้วก็มี สอง ตัว สามเจ็ด เข้า สอง ตัวล่างตรงๆ เป็นงวดที่สี่เลยค่ะ เข้า สอง ตัวล่างทั้งสี่งวดเลยนะคะ งวดนี้จะมาล่างเป็นงวดที่ห้าไหม ก็มาลุ้นกันเลยกับแนวทางงวด หนึ่ง ตุลาคม สองเลขดังตามกระแส ให้เด่น เก้า เด่น สี่ แล้วก็เด่น หนึ่ง สอง ตัวเด่น เก้า จะมีเลข เก้าสอง เก้าแปด เก้าสาม เก้าศูนย์ กับ เก้าห้า สอง ตัวเด่น สี่ ก็จะมี สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่ศูนย์ กับ สี่สาม และ สอง ตัวเด่น หนึ่ง จะมี หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด กับ หนึ่งศูนย์ จะมีเลข สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด หนึ่งห้า กับ หนึ่งแปด ไปตรงกันเลยกับเลขท้ายสองตัวใบสีฟ้าชุดเมื่อกี้ค่ะ และเลข เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าห้า สี่แปด สี่ศูนย์ กับ สี่ห้า ก็จะตรงกันเลยกับเลขซองของอาจารย์สมานนะคะ มาลุ้นกันว่าซองเลขดังตามกระแสจะเข้าอีกเป็น ห้า งวดติดไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ถัดมาก็เป็นแนวทางเลขซองของน้าเสือจัดให้ ก็เป็นแนวทางเลขซองที่มีผลงานดีอีกหนึ่งสำนักค่ะ เพราะว่าตอนนี้เข้ามา ห้า งวดติดเลยนะคะ โดยในงวด สิบหก กันยายนที่ผ่านมานี้ เด่นล่างจะมีเลข เจ็ด ที่มาหลักหน่วยล่าง สองตัวก็มีเลข สามเจ็ด เข้า สอง ตัวล่างตรงๆเลยค่ะ มาลุ้นกันต่อกับงวดที่ หก ของเลขซองน้าเสือจัดให้นะคะ หนึ่ง ตุลาคม เลขเด่นให้เด่น สาม กับ ศูนย์ สองตัวเด่นสามจะมี สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า กับ สามแปด และสองตัวเด่นศูนย์ก็จะมี สองศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ กับ เจ็ดศูนย์ ให้เด่นสามกับเด่นศูนย์มาเหมือนกันเลยกับเลขสองโคตรแม่นนะคะ สองตัวก็จะตรงกันเลข สามห้า สามแปด สองศูนย์ ห้าศูนย์ กับ เจ็ดศูนย์ ตรงกันห้าตัวเลยค่ะ และเลข สามหนึ่ง สามห้า ห้าศูนย์ หกศูนย์ กับ เจ็ดศูนย์ ก็ไปตรงกันกับเทพทันใจด้วยนะคะ ตรงกันห้าตัวเหมือนกันค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขซองของน้าเสือจัดให้ งวดนี้จะเข้าอีกเป็นงวดที่หกไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ตามมาด้วยแนวทางเลขซองอาจารย์โกย สถิติ เก้า งวด เข้าทั้งหมด แปด งวด มีหลุดไปหนึ่งงวดในงวด สิบหก กันยายนที่ผ่านมานี้เลยค่ะ งวด สิบหก กันยายนจับคู่หลุดไปนะคะ แต่ว่าเลขเด่นยังได้อยู่นะ จะมีเลขสามมาหลักสิบล่างค่ะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าเข้าแปดงวด หลุดแค่หนึ่งงวด ยังไงก็ยังคงน่าติดตามค่ะ มาลุ้นกันต่อเลยกับแนวทางงวดหนึ่งตุลาคม เลขซองอาจารย์โกยให้เด่นเก้า เด่นศูนย์ กับเด่นหนึ่ง สองตัวเด่นเก้าจะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง กับ เก้าสาม สองตัวเด่นศูนย์ก็จะมี ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง กับ ศูนย์สาม และสองตัวเด่นหนึ่งจะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง กับ หนึ่งสาม เลข ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม กับ เก้าหนึ่ง จะตรงกันเลยกับเลขซองของอาจารย์นัทค่ะ สำหรับเลข ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง เก้าศูนย์ เก้าสอง กับ เก้าสาม ก็ไปตรงกันกับเลขซอง ซองเลขดังตามกระแสนะคะ มาลุ้นกันว่าเลขซองของอาจารย์โกยจะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ปิดท้ายกันกับแนวทางเลขซองของอาจารย์สรรเพชรที่มีสถิติเดินดีสุดๆ เพราะว่าเข้าทั้งหมด สิบ งวดติดเลยค่ะ บางงวดก็เข้าบนล่างเลยนะคะ สำหรับในงวดล่าสุดงวด สิบหก กันยายนที่ผ่านมานี้ เลขเด่นจะมีเลขเจ็ดมาในหลักหน่วยล่าง เลขสองตัวก็จะมี เจ็ดสาม ที่มาสองตัวล่างเข้าเป็นตัวกลับค่ะ มาตามกันต่อกับงวดที่ สิบเอ็ด ของอาจารย์สรรเพชร งวด หนึ่ง ตุลาคม เลขเด่นงวดนี้ อาจารย์ให้เลขศูนย์ เลขหก กับเลขสาม สองตัวเด่นศูนย์จะมี ศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า กับ ศูนย์เจ็ด สองตัวเด่นหกก็จะมี หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกแปด กับ หกเก้า และสองตัวเด่นสามก็คือเลข สามหนึ่ง สามห้า สามสี่ สามเจ็ด กับ สามแปด เลขเด่นศูนย์กับเด่นสามก็มองมาตรงกันเลยกับแนวทางเลขซองโคตรแม่น แล้วก็ตรงกันกับเลขซองนะเสือจัดให้นะคะ โดยจะมีเลข ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามห้า สามเจ็ด กับ สามแปด ตรงกันกับเลขซองโคตรแม่น แล้วก็จะมีเลข ศูนย์ส ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า กับ สาม แปด ตรงกันกับเลขซองน้าเสือจัดให้ค่ะ ตรงกับน้าเสือถึง เจ็ด ตัวเลยนะคะ เลขซองของอาจารย์สรรเพชรจะให้แม่นอีกเป็นงวดที่ สิบเอ็ด ไหม ก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ แนวทางเลขเด็ดหวยซองชุดที่สองนี้ แอดมินก็ได้รวมแนวทางมาให้ดูทั้งหมดถึง เจ็ด สำนักเลยนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ แต่ถ้าหากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ